สวัสดีครับ วันนี้อยู่ไหนครับ
<laughs>
<laughs> เปิดคลิปมานะครับ ตอนนี้อยู่ในรถเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับ
วันนี้น้องโชกุนมาที่แทนแทนแทน เสาชิงช้า
แต่ไม่ได้มาเสาชิงช้าธรรมดานะนู่นนู่น
นะครับผม ไหน ว้าวนะครับผมวันนี้น้องน้องโชกุนกับพ่อเปานะครับ ผมกับแม่เอมาที่ศาลาว่าการกรุงเทพนะครับ ผมวันนี้มีงานอะไรลูก
โกโกวาครับ
โกโกวานะครับ ตอนนี้วนวนหลายรอบแล้ว หาที่จอดรถไม่ได้
ยังหาที่จอดไม่ได้
ยังหาที่จอดรถไม่ได้นะครับ ผมตอนนี้คนเยอะมาก รถติดมากเลย
ใช่
วนไปทุกซอยแล้วใช่ไหมครับ
วนไปหมดทุกซอยแล้ว
<laughs> ยังหาที่จอดไม่ได้นะครับ ผมก็มีงานโกโกวานะครับว่าจะพาน้องโชกุนมา ดูนะครับ ผมมาทำกิจกรรมโอ้โหตอนนี้คนเยอะ ดีนะฝนไม่ตกนะครับ ผมวันนี้แล้วก็
ใช่ครับ
อากาศกำลังดีเลยกำลังครึ้มทำยังไงเราถึงจะมีที่จอดรถครับ
ตรงนั้นบ้าง
<laughs> โอ้โหวนวนวนหลายรอบแล้วนะครับทุกคน
ลอง ต้องลองต้องลองวนไปซอยนั้นดูเพราะว่าซอยนั้นกว้าง
อ่า นะครับ เพราะว่าไม่ไม่มีที่จอดรถเลย วนเข้าตามตอกตอกซอยก็ไม่มีเลยนะครับ
ใช่
วันนี้อันนี้พ่อเปากับน้องโชกุนเอารถมา
ใช่ มีคนล้มด้วยนะ
โอ้ นี่คนล้มด้วยเหรอ
แต่น้องโชกุนไม่เห็น
นู่นนะครับทุกคน
หมุนแค่รอบเดียวปุ๊บหยุดปุ๊บ
แล้วครับ
น้องโชกุนรู้เลยว่าล้มเพราะว่าผู้คุมวิ่งกันไปเต็มเลย
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโชกุนกับพ่อเปาวนหาที่จอดนะครับ ผมตอนนี้ที่จอดโอ้โหแบบรถติดรถไม่ขยับเลยนะครับ ตอนนี้ก็
เราไปอยู่ตรงรถเราไปอยู่ตรงเสาชิงช้า
ใช่ ตอนนี้ก็จอดอยู่นี่เลยเสาชิงช้านะครับ ทุกคนนี่ใครเคย ใครเคยมาใครเคยผ่านมาบ้าง
ผ่านมาบ้าง
นี่เสาชิงช้านะครับ ผมฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลาว่าการกรุงเทพเลย ตรงที่จัดกิจกรรมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ไม่ขยับเลยนะครับ ผมรถโอ้โหรถติดมากรถติดมากไม่ขยับไปไหนเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปวนหาที่จอดกันนะครับผม
ใช่ครับ
ถ้าดวงดีก็จะได้ที่จอดถ้าดวงไม่ดีนี่แบบต้องไปจอดไกลแล้วก็เดินเอายอมไหม
ใช่ ยอมครับ
ยอมนะ
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกัน
เราก็เราก็ติดรถตุ๊กๆมาด้วย
อ๋อติดรถตุ๊กๆนั่งตุ๊กๆมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อเปาไปหาที่จอดรถกัน โอ้ได้ที่จอดรถแล้วเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เดินมากี่กิโลแล้วครับ
หนึ่งกิโล
<laughs> อ่าครับพ่อเปาพาไปจอดอยู่นู่นเลยนะครับผม อาคารจอดรถคลองถมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับตอนนี้ก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆ
น้องทุกคนครับ
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วเห็นเห็นหลังคาวัดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ หลังคาวัด
มีเหงื่อยังเหนื่อยไหม โอเคใช่ไหม
เหงื่อแตกแล้ว
เหงื่อเตะ หาที่จอดไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็พ่อเปาเลยพาไปจอดอยู่นู่นอาคารอาคารจอดรถของคลองถมนะครับ
ใช่
แล้วก็เดินมาใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ครับ
จากนู่นมาก็ประมาณกิโลนะครับผมประมาณกิโลนิดๆกิโลครึ่งประมาณนี้
กิโลครึ่งไม่ถึง
ใช่ก็เลยเดินลัดเลาะมานี่เจอหลังคาวัดแล้วทุกคนนี่เจอหลังคาวัดแล้วนะครับเลยไปนี้ มองไปทางขวาก็จะเจอเลยใช่ไหม
ใช่
จะเจอไหมทุกคนเนี่ยสุดกำแพงนี้นะครับผม
โอ๊ย
เราก็จะเจอ <laughs> โอ้โหกว่าจะได้มากว่าจะหาที่จอดรถได้นะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับนี่ขากลับเดินไหม
กลับกลับ
เดินไหมครับ <laughs> ขากลับน้องชกุลใส่หัวเลยนะครับทุกคนตอนนี้คุณบอกไม่ไหวแล้วใช่ไหม ไม่ไหวแล้วอุ้ยตอนนี้ตอนเย็นคนก็น่าจะเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่เจอวัดแล้วเจอวัดแล้วทุกคน
ครับปึ๊บ
เลี้ยวขวาไป
ยังไม่เจอ
นู่น
เลี้ยวขวา
ต้องเดินไปอีกต้องเดินไปอีก
เลี้ยว ไป
ต้องเดินไปอีกต้องเดินไปอีก
ไปอีกนิดนึง
ต้องเดินไปอีกต้องเดินไปอีก โอ้โหวันนี้แบบได้ออกกำลังกายเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ไอ้มี
<laughs> อ่า นู่นนู่นนู่นข้างหน้านู่นครับผมเจอแล้วครับทุกคน
อ่าอ่าอ่า
ไฟ ไฟแดงไฟแดงข้างหน้าใช่ไหม ไฟแดงข้างหน้าก็จะเจอแล้ว โอ้โหมีมีของขายด้วย ขากลับขากลับนะครับขากลับเดี๋ยวเราแวะขากลับเดี๋ยวเราแวะ
กาแฟโบราณด้วย และ
มีกาแฟโบราณด้วยเหรอ
ซื้อกินใช่
โอ้โหได้ออกกำลังกายเลยนะครับทุกคนตอนนี้
แต่ว่าตอนนี้เสียงน้องโชกุนไปเลยหมดแล้ว
<laughs> ตอนนี้ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้โห
เห็นเรือ
นู่นเจอแล้ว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 
เห็นเรือแวมแล้ว เห็น Netflix แล้วอ่ะเห็นคำว่า Netflix แล้วนั่นน่ะ
เห็นยัง เห็นก็เฮ้ยเห็นคำว่า Netflix แล้วทุกคน
เขากำลังแกว่งอยู่เขากำลังแกว่งอยู่อ่ะ
เฮ้ยกำลังแปลงอยู่อ้าวใกล้เจอแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ ว้า
แกว่งอยู่เลยแกว่งอยู่เลยแกว่งอยู่เลยเขาแกว่งอยู่เลยแกว่งอยู่
ว แกว่งไหม โอ้โหแล้ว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 น้องโชก็มาถึงแล้วนะครับทุกคนนู่น โอ้โหเป็นไงครับมาถึงแล้ว
โอ้ย อยู่ดีๆเขาก็หยุด
แค่นี้กลับเลยไหม
ยัง
<laughs> อ่านะครับน้องโชมาถึงแล้วนะครับทุกคนนี่เสาชิงช้านะครับผมแล้วก็อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดนะครับผมนี่วัดแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลาว่าการกรุงเทพนะครับอ่าเดี๋ยวเราข้ามถนน
แล้วก็จะเจอเลย
ใช่เดี๋ยวเราข้ามถนนกัน
เนาะ
นะครับผมเอาไปเลยไปเลยครับไปเลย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 
นี่เสาชิงช้า
โอ้โห โอ้ยทุกคนคนเยอะมาก คนเยอะมาก คนเยอะมากนะครับ อ๋อ อ้าวข้ามได้ข้ามได้น้องโชค อ้าวนะครับมาถึงแล้วทุกคน โอ้โหคนเยอะมากอันนั้นเขาเรียกอะไรครับแกว่งเชือกเหรอ
แหวก
หาแกว่งเชือกใช่ไหม อ้าวไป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 ตอนนี้กี่โมงแล้วครับสี่โมงกว่า
มาถึงก็สี่โมงเลย
มาถึงก็สี่โมงครึ่งแล้ว วนตั้งหลายรอบใช่ไหมครับโอ้โห ไปดูนะครับผมว่าจะมีอะไรขายบ้าง โอ้โหเกมกระโดดเชือกครับผม อุ้ยมีใครกันนะ โชว์ไปดู อือหือมีเสียงด้วยเหรอ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะหมุนแล้วจะหมุนแล้วทุกคน จะหมุนแล้วครับจะหมุนแล้ว โอ้โหน้องโชว์เห็นไหมมองเห็นไหมครับ มองไม่เห็น โอ้โหนู่นไงครับผมกำลังกำลังจะกระโดดกันนะครับทุกคน เอาแล้วทุกคนกระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว โอ้โหติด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 โอ้โห ติดหนึ่งคนติดหนึ่งคน โอ้โหมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราเดินอ้อมเดี๋ยวเราเดินอ้อมฝั่งนู้นดีกว่า อ่ะบ้านเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูฝั่งฝั่งข้างหน้าดีกว่าครับ โอ้โหน้องๆเยอะมากนะครับผมเด็กๆเยอะมากมีเกมอะไรบ้างครับ
นั่นไงมาเก็บ
นี่ไงน้องโชน้องโชนี่ไง
อะไรอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
อะไรอ่ะ
นี่ไง ลูกข่างอะครับ
เล่นยังไงอ่ะเล่นไม่เป็น
อ๋อมีผู้คุมมีผู้คุมจิ๋วด้วยน้องโชมีผู้คุมจิ๋วด้วย
เล่นยังไงอ่ะเล่นไม่เป็น
เอาไปถามไปดูดิครับผมหมุนลูกข่างอ๋อลูกข่างลูกข่างมันก็จะเหมือนอะไรไงลูกเหมือนเบเบดไงครับ เหมือนเบเบดไง อ้าวต่อต่อแถวน้องโชต่อแถว อ่าต่อแถวเลยต่อแถวเลย ต่อแถวเลย อ้าวหมุนลูกข่างนะครับผมเกมแรกน้องโชกุนจะไปเล่นหมุนลูกข่างนะครับ โอ้โห อ๋อถ่ายรูปเฉยๆใช่ไหมครับผมอ่าเกมที่หนึ่งเอาต่อไปต่อไปทุกคน อ่ามีป้ายด้วยมีป้ายด้วยมีป้ายด้วย
ต่อไปเล่นมาเก็บ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโชกุนไปต่อแถวครับน้องน้องโชกุนต้องการน้องโชกุนจะไปเล่นอะไรครับ มาเก็บใช่ไหม
ให้แม่เอ
อ่าไป
ให้แม่เอเล่น
ให้ไหมแดดแรงมากเลยดู โอ้โห คนเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้ แดดก็แดดก็เยอะเหมือนกัน อ่าเล็งแล้วนะครับทุกคนตอนนี้น้องโชน้องโชเล็งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
จะหยิบอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับผมทุกคน
ใช่ครับเล็งไว้หลายอย่างมาก
อ่านี่ไปเราไปดูไปดูใกล้ๆเอาไปดูฝั่งนี้บ้างลูกไปดูฝั่งนี้บ้าง โอ้โหแต่แต่ถ้าน้องโชนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับส่วนสูงไม่ถึงใช่ไหม อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับผมรอบนี้รอบนี้จะเป็นยังไงรอบนี้จะเป็นยังไง อ้าวน้องโชคิดว่ารอบรอบรอบนี้รอบนี้จะล่วงไหมจะล่วงไหม น่าจะมีใช่ไหมมองเห็นไหมครับมองเห็นไหมครับ อ้าวเริ่มแล้วครับทุกคน โอ้โหรอบนี้นะครับรอบนี้ยังผ่านได้นะครับผม โอ้โห รอบนี้ผ่านทุกคนใช่ไหมครับโอ้โห ต่อแถวเล่นเกมกันเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ อ่าก่อนกลับบ้านนะครับผมก็จะมีของติดไม้ติดมือใช่ไหม นี่สองอันนะครับสองอันเท่าไหร่ สองอันห้าสิบ สแกนได้ไหมครับ ไหนได้อะไรครับ นี่ <laughs> นี่สองอันห้าสิบบาท โอ้โห ฝั่งนู้นก็ยังกระโดดกันอยู่เลยนะครับ โอ้โหล้มไหมล้มไหมอ้าวไม่ล้ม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 ทุกคนไม่ล้มไม่ล้ม โอ้โห เรียบร้อยนะครับสามรอบใช่ไหมเวลาเขากระโดด เวลาเขากระโดดเท่าไหร่กี่รอบนะครับผมสามรอบ <laughs> สี่รอบเหรอ อ่า
สี่รอบ
Netflix นะครับผม Squid Game สาม อ่ะไปฝั่งไหนอ่ะไปฝั่งนู้นแล้วก็เดินเดินอ้อมไปฝั่งนู้นครับ อันนี้ก็จะเป็นลานหน้าศาลากลางนะครับผมศาลาว่าการกรุงเทพ <laughs> ศาลาว่าการกรุงเทพ พ่อเปาว่าต้องโดนอะไรอีกนะครับ ทุกคนเหล่แล้วนะครับน้องชกุลเหล่แล้วนะครับ ทุกคน น้องชกุลเหล่แล้วนะครับ ผม ร้านนี้น้องชกุลเห็นตั้งแต่แรกแล้ว เหล่แล้วนะครับ ผมทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว อ๋อ อาจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรครับ อ่าไปเลือกเอาฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้น เอาเอาไปดูนะครับ ทุกคน อ่าหนูจะเอาอะไรครับ นี่ อ่าพ่อพ่อให้อีกหนึ่งอย่าง อ่าพ่อให้อีกหนึ่งอย่างครับ อุ้ยอันนี้ก็มีไอ้ทุงทุงหรือเปล่า ใช่ไหม
อยากลองดูอันนี้ดู
ใช่ไหม อะไรนะ เฮ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ทุงทุงนั่นเหรอ เขาจะมีเสียงเหรอครับ
นี่เด็ก
อ่าอ่า
เดี๋ยวพอมืดๆแล้วสวย
อ๋ออ่าพ่อให้เลือกหนึ่งอย่างน้องโชว์จะเอาอะไรครับ
จะหมดแล้วนะคะ
อ่าจะเอาอะไรดีอ่าให้เลือกหนึ่งอย่างครับ ให้เลือกหนึ่งอย่าง เอาแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ตอนนี้น้องโชว์เลือกเลือกไม่ถูกนะครับ ผมจะเอาอะไรดี จะเอาอะไรดี
เวลามันมันมีไฟแล้วสวย
อ่าจะเอาอะไรดีนะครับ ผม หนึ่งอย่างหนึ่งอย่าง
แม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้ก็เป็นแม่เหล็กไฟฟ้า
อันนั้นอะไรครับ
แม่เหล็ก มีลายเดียวอ่ะ
โอ้โห หนูจะเอาอันนี้เหรอครับผม
ใช่
อ่ะ โอเค อ่ะ อ่ะเช็คดูครับกี่บาทครับกี่บาท เอ้ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกแล้วครับ อ่านะครับผมอ๋ออันนี้อันนี้สองอันแล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่น้องโชว์เลือกเมื่อกี้นะครับโอ้โหคลิปนี้น้องโชกุนก็ได้มาดูแล้วนะครับ ผม Squid Game สามใช่ไหมครับผม อ่า เป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
สนุกมาก <laughs> ร้อนมากใช่ไหม
ใช่
ร้อนมากใช่ไหมครับผม อ่า ร้อนมากนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวน้องชุนจะเดินทางกลับแล้วนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นหน้าลานที่ว่าการกรุงเทพนะครับ ผมฝั่งนู้นก็จะเป็นเสาชิงช้านะครับ ตัวนี้ Squid Game ตัวใหญ่มากเลย อ่าโอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องชุนกับพ่อเปานะครับ ผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม
ฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับ ผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่น้องโชกุนมาดูนะครับ ผมกิจกรรม Squid Game สาม <laughs> นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับ ผมคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ